สบายดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยซบแม่น้อยกะป้าโต มาจนบ้านจนเจิดพี่น้องบางว่า โอ้ ซบจนเหวอซักซบเป็นรอบที่สองรอบสุดท้ายแล้วพี่น้องไอ้คิ้วกับมัน คิ้วเข็มคิ้วบ่เข็มเอาข้างเข็มข้างบ่เข็มเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เติมเข้าไป อันมื้อนี้ก็สิได้เดินทางอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเดินทางแหละชวนพอวันก็เดินทางคือกัน อันอย่างพอวันน่ะอยู่เวียงจันทน์ผู้พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นกลับมาอันแรงๆเพิ่นเลยฮอดพี่น้อง ส่วนแม่น้อยน่ะสิไปอัน งานศพแม่นุ่มแม่นุ่มแม่หน้าของกัน อันอ้นใหญ่นี่ ไปกับอันนั้นแม่มอนกะหน้าน้องเมฆสาวอ้น อันนั้นส่วน ส่วนน้องลุงนะเพิ่นอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้ออยู่นำ น้องนัดน้องทองขายเครื่องอยู่เฮือนเฝ้าบ้าน พากันไปโดยลูก น้องลุงเพิ่นมาถ่าอยู่อันอยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อมาถ่าน้ำเอ้ยนัดน้องลุงกะ น้องน้องลุงก็ไปใส่สุดสวยแต่นี่ฮะ <laughs> ฮู้เด้อยืนถ่าน้ำเอ้ยนัดเด้อลูกเด้อเพิ่นมาถ่าอยู่พี่คนทางนั้นมาแล้ว
ยังบ่ได้ไปบ่ บ่ได้ไปนำบ่
มาเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อแม่หมอนกะ
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวเขาก็อันนั้นอันนั้นเผาแน่นอนย่านมัน
บ่ทันได้
ยันบ่ทันนั่นส่งสการเด้เผื่อไป
บ่ทันได้เนาะ แม่นแม่นย่านบ่ แม่นแม่น
จากนี้ไปก็ประมาณร้อยกว่าโลได้พี่น้อง
เออแม่นได้ไปเฮาก็ไปหานี่ไป
จากนี้ไป
นางก้นพี่นี่
เจ็ดสิบลักเหมือนว่าไปเป็นอีกประเด็น
ซ้ำไปพาราน
เอาเอาก็เจ็ดสิบก็เจ็ดสิบลักอ้นหัน
ทำซ้ำกัน บ่ร้อย ไงค่ะ
สบายดีพี่น้อง
เตรียมเครื่องเตรียมของเรียบร้อยแล้วบ่ของน้องเมฆเด้
เรียบร้อยแล้ว
กะหน้าได้มาแล้วบ่ เอารถลูก เงินเพิ่นลืมไว้อยู่รถข่อยสามพันเมื่อวานนี้เพิ่นว่าได
ลงเงินไป
ก็ว่าเอารถก็ว่าเนาะ เอาเอาเอา ได้เอาขนมไทยหาแช่ไว้นะลูก เนี่ยขนมช็อกโกแลตแช่ไว้นะลูก
กินกล้วยได้
อืมน้องเมฆได้สะ
กินกล้วย
น้องเมฆสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่ะทุจ้าหน่อยลูกทุจ้าเด้อ
ถูกจ้าเร็ว
ทุจ้าทุจ้าทุจ้า
บ๊ายบายบังดูจุบลาบ๊ายบาย
เพิ่นกำลังพังเลยพี่น้องเลยถ่ากะหน้าเนาะนี่เนาะ
บ๊ายบาย
เบิ่งเขาสิไปสตาร์ทรถไปก่อนเด้อ
ถ้ากันหน้ายังเข้าของน้ำ
เออเอาเอา รอถ่าขาหน้าก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวขาหน้าก็มา
เฮาก็เตรียมเดินทางไปเลยเด้อจ้า ทางก็เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยดีได้พี่น้องเอ้ย มุนเบิด มุนน้ำรถสิบล้อ
อะไรแหละรถใหญ่มันหลายผลเนาะ
เป็นหลุมเป็นโบ
รถสิบล้อรถพ่วงรถ
รถพ่วงรถมาแต่จีนมาแต่เวียดหลายเดียวนี่ฮะ
เออ รถนักนะ
คนจีนเขามาอยู่ลาวหลายหลายได้
น้องเมฆก็อยู่น้ำพ่อเพิ่นพี่น้องกล้องไม่เท่าน้อยก็มัวก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า
ยังนะเขาพีบ่นะพันดำๆอ๋อเขา
ร้อยภูเขา
กิ้วกิ้ว
ขยะ
ทานเศร้า
ขยะเขาเออ
กิ้ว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 น้องลุงเพิ่นอยู่กับอ่าน้องนัดเด้อจ้าบ่ได้เอามานำอันผู้น้อยนี่ก็สิเอามานำแต่ก็นมอยู่น้ำแม่เด้อพี่น้อง
บาดนมไว้บ่ได้เลย
อืมก็เลยเอามานำอืม
น้องเมฆ
อืมอารมณ์ดี
อันเครื่องเพิ่นเอามาแล้วบ่เครื่องถ่ายเพิ่น
เอาแต่แพมเพิร์ส
อืมเพื่อว่าได้ น่าเว้าแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าอะไร
ว้าวได้พี่น้องเอ้ยน้องเมฆก็รับเด้อพี่น้อง ให้เราเดินทางมากะไกลเติบแล้วเฮิงเติบแล้วพี่น้องไกลสิฮอดอันปากซองแล้ว บ้านเบาบอยเด้แถวปากซองนี่พี่น้อง
อำมาลากากีเนาะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์หลายแล้วปากซองก็ได้
หลายบ่
อืม
อำมาลากากีเขาอยู่นี่แล้ววะเนาะ
อืม
เขาอยู่บ้านอะไรเนาะ
โอ
บ้าน้เขานะ
ย คนก็เนาะรถมาอยู่ก็ยังแซงมาเนาะ
บ้านอีหยังเนาะบ้าน
น้องขอนแก่น
ขอนแก่นลาวก็มีเด้อพี่น้อง
มีหลายคนแก่นอยู่ไหน
อ้าวมีด่านนะฮะไม่เท่าน้อย
ทางเหนือกับ
หืม
ด่าน
ขอนแก่นทางนั้นนะ
บ่ด่านกักทางพุ่นเด้ บัดตอนมานี่
โอ้ จับความไวได้เป็นหยังดอกด่านค่ะโอ้
โอ้ตะยานแท้พี่น้อง
ว้าคันนี่ได้ เออ
เบิ่งไป
งัวกะหลายคุ้มกะหลายหนทาง
ระวังนะ เบาๆนะ ย่านนะมั่วนะเขาทางทางนะ
งัวกะหลายคุ้มกะหลายเนาะ
อืม
ทางก็แคบอันนี้สะออนทางเมืองไทยพี่น้อง
ดูทางขี่เนาะ
อืม
จวดจวดจวดไป
บ้านสมบูรณ์
โอ้นอนปากส่งแล้วใช่ไหมอันนั้นศพเขาเอาลงเครื่องโมงสะอน
เพราะว่ามีค่ามานับซื้อเด็ก
บ่ายหนึ่งบ่ายสอง
บายไปแล้ว น้องโทรถามแล้วเมื่อกี้นี่ก็มาอยู่บ่มา
อืมน้องผู้ชายนะคือนางอ้นเนาะลูกเรา
อืมเออคือข่อยอยู่
หน้าตาอย่างคล้ายๆคือเจ้าได้
อันนี้ก็เฮือนดีบัดดีเลย
แม่นแล้วนี่เงินดีแนวนี้ทางนี้เขาใส่ไฟทางเห็นบ่พี่น้อง แถวเซโนยังบ่มีได้นี่
ฮอดอะไรนี่
ยังพันฮอดสำหรับตลาดใหม่
กายปั๊มเนี่ยก็แม่นแล้วเดี๋ยวนี้ตัวหนา
บ่ไม่ใช่เฮือนน่ะเข้าทางใด
โอ้ย
บ่แล้วโอ้ยยังบ่ได้ฮอดง่าย
กายไปกายตลาดไป
บ่
ใกล้ตลาดเก่าไปพุ่น
บ่แม่นปากซองละหาน้ำมันก็จะห้องเนาะ
อืมปากซองท่าน้ำเลย
ไม่บ่แม่นปากซองบริเวณ
นี่เด้ตลาดปากซอง
ตลาดเนี่ยนี่ตลาดไม้เหี้ยเนี่ย
บาวบอยก็มาเลาะตลาดนี่นะ
บ้านเราเนาะ
อืม
บ้านเราคือฟ้าคือฝนเลยนะโง่เลยแม่นบ่นี่
เออ
เออ ตีไฟเลี้ยวรถ
สีไฟเลี้ยวก่อนเด้อผู้ไทยนะแม่ผู้ไทย
ถ่ายอยู่จ้า
นี่ โอ้ย
นี่แหละ
พี่น้องเอ้ย
นี่แหละเป็นตลาดเก่าปากซองพี่น้อง
ก็แม่นของเราแล้วก็บ่ได้ไกลปานใดในก่อน
แต่เก่าอ้นก็อยู่น้ำพอนี่ก็ ปีกว่าสองปีเพื่อไว้
อืม
เออจะโดนเลย
เพื่อนน่ะลุ่มลงไปทางเขาน่ะก็ทุตลาด
อืมเงินผู้แล้วไปพุ่นไกลเติบได้
เออทางเขา ตลาด
อันอันจักลักเลย
ห่านนางหนูก็อยู่
ประมาณ
ส่วนอยู่ห่านนางหนู
อ่าลักสิบ
สองสามลักนี่ละ
โอ้ยไกลไปยังในสองสามลัก
ประมาณนั้น โอ้ไกลเลยเนาะว้าวแท้
อ้นอยู่นี่หลายปีบ่สะอ้น
เออโดนเติบได้
คมเด้อพี่น้องเด้อ
อีแม่ไปเฮ็ดงาน
เออ
อีพ่อเอามาเลี้ยงมาเข้าโรงเรียน
เออ ตอนพ่ออยู่บ่ตอนนั้นนะ
ตอนพ่ออยู่
อ๋อ
อยู่กับบ่โดนปานใดดอกเห็นหน้าแม่ก็แล่นใช่แม่รถอยากอยู่นำแม่พุ่น
เดือนหนึ่งนะขอฝากเขานะ
ว้าวไปเดือน
เออ
เดือนหนึ่งหรือสองเดือนของนี่แหละ
หนึ่ง เป็นปีพุ่นแม่
โอ้ ปีจ้ะ
ว้า ต่อเด้อจ้า ถ่ายไปนำว้าวหลายมากไม่ไปนำในช่องแม่น้อยนี่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยนำเจ้าของช่องหลายๆ
บ่เป็นหยังเว้าโลดตามสบาย สองส่ง
<laughs> แม่น้อยค่ะขาขับรถอ้นเป็นมือกล้องให้เพิ่นเด้อจ้า
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วรถหลายอยู่รถเลียนๆเฮาก็ได้ จอดรถไว้อยู่ทางนอกๆเด้อพี่น้องเด้อแม่น้อยกับสาวอ้น พากันจอดรถไว้อยู่ทางนอกพี่เพราะว่ามันเป็นหอมเข้าหอมน้อยๆนึงเฮาเลย เอาไว้อยู่ทางนอกเดี๋ยวเข้าไปฮอดทางในกะแม่น้อยก็สิถ่ายให้เบิ่งจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่น้อยก็บ่ได้รู้จักไผอีกอย่างหนึ่งก็มานำ แม่หมอนพาเพิ่นมาของญาติเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยน้องเมฆหาวนอนนะนอนมาเพิ่นนอนฟังเพลงพี่น้องเอ้ยน้องเมฆเอ้ย อันน่ะ <laughs> นอนเพิ่นน่ะโอ้ยตาโบบๆอยู่ <laughs> ไป แก้ไว้ในรถนะได้เพราะยังไม่ได้ล็อกนะ จอดไว้แล้วก็ เดี๋ยวกันนั้นเดี๋ยวข้างหน้าก็สิอันนั้นถ่ายคลิปเนาะ ผลหากันสบายดีมาฮอดจนปากซองเลย <laughs> นี่เอาก็ เฮือนก็อันเฮือนพ่อ พ่อของนางอ้น อันนี้เฮามานี่พี่น้องเอ้ย อืมนางอ้นก็ถ่ายคลิปเลยพี่น้องเด้อ อืม ได้เฮือนหลังนั้นพี่น้อง เฮือนกันหอม อีทาเมฆเอาเอาขี้มินหมอบปับ ป้ายไว้เพื่อว่ากันพี่น้องเอ้ย อืม ฮอดแล้วเด้อจ้าพี่น้องภาพเฮาจากสั้นๆก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเลยจ้า น้องสุขสุขคน ฮะแม่น้อยก็ ไปไอ้หมอนพาเขา เออ อันฮอดเลยพี่น้องนะ อืม กันฮอดเรียบร้อยแล้ว ขึ้นไปเทิงเนาะอันนี้เนาะ คนก็คือว่าหลายอยู่ฮีตของประเพณีคือกันกับบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย คือกัน นอนเฝ้าใกล้สิได้นั่นแหละเนาะเคลื่อนศพแล้วจะหน่อยกันเนาะ เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ พ่อตาโอ๊ตอันแม่ ฮอดแล้วเออ สบายดีแม่เฒ่า คนกะ นางโอ๊ตแล้วมาไต่ธูปเด้อพี่น้อง มางานศพ ไต่ธูปบอกก็ไต่ธูปกล่าวกันเนาะ เดี๋ยวข่อยก็สิไต่ธูปกันพี่น้องเลย ข้างนอกบรรยากาศข้างนอกนี่จ้ะ แก่หลายคนเลยเนาะ สบายดี <laughs> แม่เฒ่ามอนกับอนาคา
อ่ะอันนั้นกับ
เอ้ย
พี่น้องทั้งผัวกับตาอยู่เวียง ผัวเมื่อพุ่น
เมียมาพี่ <laughs> ลายได้แยกล่างกันไปเลย เนาะ เดี๋ยวไปไต่ธูปให้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องนะกันเรือแม่น้อยจะไปไต่ธูป ไปไอ้มอนไปไต่ธูปให้เพิ่นก่อน เออ โอ้แม่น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  เอาเอาซะ เดี๋ยวอันแม่น้อยสิไปไต่ธูปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้มอนก็เห็นพี่เห็นน้องก็ลมโอ้ลมว่ากันพี่น้องเด้อก็ดีใจเนาะ
จุดธูปเนาะ จูดเล่มเดียวเด้อพี่น้องเด้อแบบว่างานศพ
ป้าพี่น้องเอ้ยเห็นปากของเจ้าของจนจนตกใจเนาะไอ้หมอน
แม่น้อยเพิ่นซักซบเมื่อวานนี่พี่น้อง
เลยนะเนาะเอา คลิปนี้ก็ได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อย แฟมิลี่เลยจ้าพี่น้องแล้วก็ช่องแม่หมอนคนใจสู้จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย